กับวันนี้ 16 กิโลเมตร long run ใส่มา 600 ประมาณ 620 กิโลเมตร คู่นี้ก็เป็นคู่โปรดคู่หนึ่งนะที่ชอบ นิ่มสบายเท้า ตรงกลางเวลาลงเต็มเท้าลงกลางเท้าเนี่ยมันนิ่มนิ่มสบายดี ข้างหน้าเราคือ <laughs> น้องปอ กาแฟเรามาแล้ว สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้เราอยู่กับ โอยและเอก เหมือนเดิม ที่เดิมเหมือน ลองรันครั้งที่แล้ว อยู่ที่วิ่งใต้สะพานมหาเจตนะครับบางสีเมืองนนทบุรี ตอนนี้ผ่านไปกิโลเล็ก
2 โล
12 กิโลเมตร เหลือแค่4 กิโลก็ครบแล้ว
เข้าสู่ช่วงยากที่สุดแล้ว
<laughs> ผ่านช่วงง่ายมาแล้วครับ12 กิโลเมตรแรก วันนี้ก็เป็น วีคที่ 6 ก่อนถึงวันแข่งนะครับ แล้วนี้ก็เป็นวันซ้อมวันสุดท้ายของวีคนี้ก็คือลองรัน 16 กิโลเมตร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป weight training กัน
<laughs> เพจก็ ประมาณ ช้ากว่า race pace หน่อยนึงนะที่คุยกันอ่ะ
539 ตอนนี้เฉลี่ย
<laughs> บ้าบอ ที่นี่บรรยากาศดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แถวนี้นะครับก็มีนักวิ่ง มากัน เยอะเลย ตรงนี้รถไม่ค่อยเยอะครับ แล้วก็จะมีความเย็นของพวกสวนพวกนี้ จะชอบมากตรงนี้เวลาเราวิ่งแบบได้ความเย็นจากต้นไม้อะไรเงี้ยครับ จะต่างกับตรงมอเตอร์เวย์
ใช่
อันนั้นสวย วิวดีลมเย็น แต่ถ้าวันไหนที่มัน ร้อนหรืออบอ้าวเลยเนี่ย มันก็นรกเหมือนกัน หรือมีแดดอะไรเงี้ยครับ
เส้นทางก็นรกอยู่
<laughs> ครับแต่ว่าก็ สลับกันไป
ขึ้นชันสูงระดับ
เดี๋ยว
30 กว่าเมตร
ใช่เดี๋ยววีคหน้าเราจะไป วีคหน้าเราไปดันเนิน ตาราง long run week หน้า13 กิโลเมตร ถ้าเราไปที่มอเตอร์เวย์ อุ๊ยตารางหลุด <laughs> ส่วนวันนี้ครับ ใกล้จะแล้วเกินครึ่งทางมาแล้ว วันนี้เราก็เลือก Rebellion Pro 2 มา ส่วนเอ็กก็คู่เดิม คู่แข่งคู่เดิม Elite Endorphin Elite นะครับ เขาเป็นคู่ที่ น่าจะเป็นคู่แข่งกันนะคู่ที่ใส่แข่ง
ใช่ครับ ก็ยังไม่ซื้อ
เหลืออีก พอเพิ่งซื้อมาแล้วก็ยังไม่พัง แล้วก็ใส่เข้าเท้า ส่วนของผมนี่ก็ คิดว่าจะใส่คู่นี้ เพราะตัว ปารีสอ่ะ อันนั้นแบบวิ่งโหดเกินไป มันต้องแบบ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วจัดจะใส่ตัวนั้นนะ แต่ถ้ามาใส่ลองรันที่ไม่ได้เร็วมากนี่อาจจะ เมื่อยหน่อย มีความเมื่อยน่องมากกว่า แต่ตัวที่ดีนะของพี่เชาอะ
อ๋อ
SC Elite V4 ตัวนั้นอะ วิ่งสบายมาก สบายเท้าแบบ นุ่มสบายไปได้ วันนี้ก็เป็นเซตที่3นะ เราวิ่ง
ใช่ 3 เซต
3เซต เซตละ4รอบ รอบละโลกว่า ออกตั้งแต่กี่โมงนะเช้าวิ่งอ่ะตี 5
ตี 5รีบจัด
รีบจัด วันเสาร์วันนี้ เอ็กมีธุระไปต่อก็เลยวิ่งเช้าครับ เมื่อวานก็เป็นไงนะเมื่อวานวิ่งอะไรนะเมื่อวาน
วัน tempo
เห็นวาน tempo 8 โล
8 โลคนเดียวเลย
โค้ชบอกให้วิ่ง
ตกตาราง
แค่ pace 520วิ่งไปเท่าไหร่
502อ่านผิด
โอ้ยหัวจะปวด ส่วนอีกคน ก็คือดิว วันนี้เขาไปเที่ยวครับก็เลยวิ่งเมื่อวาน ดิวก็บอกให้วิ่ง540มันวิ่งไปเท่าไหร่ไม่รู้
515
อะ
515 หรือเปล่า
เฉลี่ยนะไม่ถึงมั้ง53ป่ะ
ตอนมาเจอผม515อยู่
อ๋อ530อาจจะเฉลี่ย เร็วจัดแต่ละคนเนี่ย โอ้โห พีคมาก ยังไม่ถึงจุดพีคของการซ้อมเลย
สัปดาห์หน้าเนี่ย
2 สัปดาห์เจอกัน นี่แหละกำลังจะครบ1รอบ นี่เราถ่ายมาตรงไหนวะ รอบหนึ่งพอดี วันนี้อากาศดีมากเลยเมื่อวาน ทั้งคืน ตั้งแต่เย็นด้วย
ฝนตก
ฝนตกครับ
วันวิ่งลุยฝนเลย
นี่บรรยากาศ ดูฝนด้วยครับเมื่อวาน วันนี้มีอาการไหม
ลุย เหนื่อยกว่าเดิม
สวัสดีครับ เรามาอุดหนุนกันนะครับ <laughs> กาแฟของป๊อป เข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายแล้วครับ อีก 1.1 กิโลเมตร แดดมาแล้ว วันนี้เราออกเช้าก็เลยเอาตัวเลนส์ X มาใช้นะครับ เลนส์ X ก็คือจะออกใส แล้วก็มีปรับแสงปรับ ความเข้ม เมื่อโดนแสง แต่มันจะเข้มระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เข้มแบบ เลนส์ตลอด เอาไว้ช่วงเช้าช่วงเย็น ที่แดดยังไม่แรง เน้นกันลมเป็นหลัก เป็นไงบ้างครับเอ็กซ์ตอนนี้
วันนี้ล้ามากเลยครับ
<laughs> ล้าแต่ก็วิ่งได้ถึงนะ pace เร็วด้วย กิโลเดียวครับถึงแล้ว วันนี้เราไม่ได้เติมเจล
ใช่
16 ที่แล้วเราเติมเจลความรู้สึกต่างกันไหม
ต่างกันลิบลับ หมดพลัง
รู้สึกหมดพลังขาล้า
แต่หัวใจไม่ขึ้น
มันล้ากล้ามเนื้อใช้กล้ามเนื้อมา แต่ของพี่นะ เมื่อวันนั้นที่ใส่ของพี่เชาอ่ะ
อ่า
ไม่เมื่อยเท่านี้
อ๋อ
คู่ New Balance อ่ะ Fuel Cell Supercomp Elite V4 ตอนนั้นที่ใส่วีคที่แล้ว วิ่งประมาณนี้เลยนะใช่ป่ะ
อ่า
16 โล pace ประมาณนี้เลย เทียบกับตัวเนี้ย สิ่งที่ตัวนั้นทำได้ดีก็คือ สบาย ขาไม่ล้าเท่า วิ่งวิ่งแล้วเนี่ยไม่รู้สึกล้าขา เท่ากับตัวนี้ แต่ความเร็วอีกเรื่องนึงนะความเร็วอีกเรื่อง เดี๋ยววิ่งเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อแต่วิ่งให้ครบก่อน โอ้โหเดี๋ยว200 เมตรสุดท้ายครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับกับวันนี้ 16 กิโลเมตร long run กับ Mizuno Wave Rebellion Pro 2 ตอนนี้กำลังจะดูอยู่ว่า สภาพรองเท้าหลังจาก คู่นี้นะใส่มา 600 ประมาณ 620 กิโลเมตร ในระยะเวลาประมาณ 8-9 เดือนอ่ะ 9 เดือน ซื้อเมื่อธันวาปีที่แล้วนะครับ กับ 600 กว่าโล 620 กิโล 620 กิโลเมตรกับคู่นี้ Mizuno Wave Rebellion Pro 2 นะครับ เบื้องต้นเมื่อกี้ที่ใส่เลย คู่นี้ก็เป็นคู่โปรดคู่หนึ่งนะที่ชอบ เพราะว่ามันวิ่งได้ นิ่มสบายเท้า ตรงกลางเวลาลงเต็มเท้าลงกลางเท้าเนี่ยมันนิ่มนิ่มสบายดี แล้วก็ upper โปร่งเบานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบของคู่นี้นะครับ ความนิ่มความเบา มันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยวิ่งเพลินๆไม่เจ็บเท้าไม่บีบเท้า ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่มี อย่างเช่นตัวเก่า เช่น Alphafly เนี่ยก็ไม่ค่อยใส่แล้ว เพราะว่า มันไม่สบายเท้านะครับ หรือ กับอีกตัวที่ตัวใหม่ Metaspeed Sky Paris ตัวนั้นก็คือ เบาเด้ง เบาดีดเด้งจริงนะครับแต่มันเหมาะสำหรับ แข่งเร็วๆอ่ะ พอมาวิ่งยาวมันก็จะรู้สึกแบบ ใช้ เครียดเกินไป วิ่งยาวด้วยความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากอย่างมันก็จะทำมันกินน่อง ถ้ายังไม่แข็งแรงนะจะมีอาการนะครับถ้าตัวนั้นเพราะว่า Sky Paris เนี่ยมัน จะคอดเข้าช่วงนี้คอดกว่าเดิมนะครับตัวนี้จะกว้างแล้วก็คอดเข้าเวลาวิ่งเนี่ย มันจะไม่รู้สึก save ตัวกลางเท้ามากเท่าไหร่เวลาวิ่งก็เราอาจจะต้องใช้แรงในการประคองหรือถีบส่งหรือใช้กล้ามเนื้อในส่วนน่องอ่ะมากกว่าปกติมันก็เลยจะแบบ เมื่อยง่ายเพราะฉะนั้นก็ถ้าวิ่งเร็วๆจัดอ่ะโอเคคู่นั้นดีครับ ส่วนคู่นี้อ่ะเทียบอีกคู่หนึ่ง ในคลิปเมื่อกี้ที่เราวิ่งไปแล้วก็เล่าไปให้ฟังแล้ววีคที่แล้วเราวิ่ง16 กิโลเมตรกับ Rebellion SC Elite B4 ของพี่เชานะครับตัวนั้นเนี่ย ความสบายในการใส่วิ่งตัวนั้นดีกว่า ในความคิดผมนะผมชอบกว่าคือมันวิ่งสบายเท้ามันนุ่มเท้าแล้วมันไม่ทำให้ล้าขามากนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้อันนี้ก็สบายแล้วนะในความรู้สึกผม แต่ตัวนั้นอะสบายแล้วก็ save เท้า save ขาได้ดีกว่า สิ่งที่ต่างกันของตัวนั้นเนี่ย ตัว SC Elite ก็คือ อันนี้ลงเต็มเท้านุ่มจริงครับ แต่พอถึงช่วงที่จะ toe off ตัวนี้จะ ให้ความรู้สึกที่แข็งกว่าตอนที่ถีบบอกนี้นะ ให้ความรู้สึกที่พร้อมถีบ เป็นความเร็วกว่าอ่ะพร้อมที่จะไปเร็วกว่ามันคนละวัตถุประสงค์แต่ตัว SC เนี่ยก็คือ เต็มสบายตั้งแต่ลงจนถึงออกนะครับสังเกตว่าตัว หน้าเท้าเขาจะกว้างแล้วก็มีโฟมนิ่มนะครับมันจะสบายสบายกว่า เหมาะกับการวิ่งยาวๆ วิ่งมาราธอนวิ่งไกลที่สบายเท้า save แรงนะครับตัวนั้นดีตัวนั้นดีอ่ะกลับมาตัวนี้เรามาพูดถึงตัวนี้กันกับ620กิโลเมตรเป็นไงบ้าง ดูพื้นก่อน พื้นนะครับข้างซ้าย ผมก็จะกินช่วงนี้ ช่วงจังหวะที่เรา ถีบตัว toe off ขึ้นไปนี่ ตรงนี้มีกินดอกไป เนี่ยข้างในนี่คือกินดอกไปแบบ โล้นละตรงช่วงนี้นะแต่ตรงอื่นก็ยัง เป็นตุ่มอยู่ก็จะมีกินช่วงข้างๆนี้นิดนะครับก็ปกติในการลงเท้าของผม กับ600กิโลเมตร ก็ถือว่าทนอยู่นะ ทนอยู่นะ แล้วก็ผมก็จะลงช่วงนี้ครับปึ๊บจะมีช่วงที่ลงแบบนี้ก็จะสัมผัส ตรงนี้ นะครับอันนี้ถลอกประมาณนี้ อันนี้ข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย ดูโฟมสวยยังสวยอยู่เลยเพราะว่าซักประจำนะครับถ้ามันใส่แล้วเลอะเนี่ยซักเลย โฟมกับ ตัวโฟมกับตัว upper ก็ยังติดกันดีอยู่ไม่มีอะไรนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ แล้วมันไม่แพงด้วยนะ ถ้าคนใส่แล้วชอบเนี่ยคือโคตรคุ้มเลยแบบตอนนี้ลดราคาไวมากนะครับ ได้ข่าวว่าตัว Pro 3จะออก Rebellion Pro 3จะออกก็ตัว2ก็มีสีฟ้าเข้ามาใหม่นะครับ เฮ้ยสีฟ้าเข้ากับ ชุดเราเลยนะ ข้างขวา นะก็เหมือนเดิมก็จะกินช่วงนี้เยอะหน่อย กับกินด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ด้านข้าง ตรงนี้ด้วยจังหวะที่โฟมยุบตัวครับ จังหวะที่ก้าวไปแล้วยุบตัวเนี่ยมันก็จะกินตัวเนื้อโฟมนี้ไปปกติครับรองเท้า ตัว upper กับโฟมก็ ติดดี ติดดีมาก ไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับ สภาพก็เนี่ยซักปุ๊บก็ขาวสวยเลย ดูแลง่ายใส่ทน ครับไม่ต้องประคบประหงมอะไรมากแค่ดูแค่สีขาวมันอาจจะดูว่าเก่าเร็วนี้เฉยแต่พอซักมันก็เนี่ยสะอาดครับ โอเคอันนี้ก็เป็น คู่โปรดคู่หนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่คู่โปรดของหลายๆคนนะครับถ้าคนไม่ชอบใส่แต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายดี อาจจะรูปทรงแปลกๆหน่อย นี้ Mizuno Wave ตัวแผ่น Infuse นะครับ กับเมื่อสักครู่ที่วิ่ง 16 กิโลเมตร เดี๋ยวนะเปิดดูกัน 16 กิโลของคู่นี้ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันหน่อย ตอนแรกตั้งใจวิ่งกับ X ว่า เอาสัก5ไม่เกิน545รวมแบบ รวมพักอะพักเราก็ไม่ได้กดหยุดแล้วก็วิ่งยาว หยุดกินน้ำแล้วก็วิ่งไปต่อไม่ได้กดหยุดนาฬิกานะครับ ก็ปรากฏเราวิ่งไป 538 นะครับ538 เฉลี่ย538นะครับ เอามาดูข้อมูลหน่อย คู่นี้เนี่ย average stride length ประมาณ1เมตรนะความเร็วนี้นะครับ stride length 1เมตร ก็ ปกตินะครับนะความเร็วนี้ average cadence อยู่ที่178คู่นี้มันก็จะเป็นเน้น cadence คู่นี้จะเน้น cadence หน่อย แต่ถ้าคู่เน้น stride length เนี่ยก็จะเป็น คู่นี่แหละ คู่ V4 อ่ะ SC V4 นะ SC V4 จะกับ Sky Paris อ่ะจะ stride length เยอะหน่อย อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็วิ่งไป1ชั่วโมงครึ่งพอดีเลย1ชั่วโมงครึ่งพอดี Heart Rate ก็ประมาณเฉลี่ย150นะครับ ก็ได้ Aerobic โอ้ได้พลังงาน Aerobic Training Effect ไป 4.0 อยู่ที่ประมาณโซน 2 แล้วก็โซน 3 นะครับ กับคู่นี้ ก็วันนี้ลองทดลองวันนี้เราไม่ได้เติมเจล อาทิตย์ที่แล้วเราเติมเจลนะ ความรู้สึกในการวิ่ง ด้วยรองเท้าด้วยแหละแล้วมันก็จะมี 2 ปัจจัยเนาะรองเท้าเปลี่ยนกับ 1 ไม่ได้เติมเจล วันนี้รู้สึกล้าขากว่ารอบที่แล้ว แต่ด้วยเพราะรองเท้าหรือเจลนี้ก็ไม่แน่นะ แต่ผมว่าเจลก็มีส่วน เจลพลังงานมีส่วน วันนั้นเนี่ยรู้สึกพอเติมช่วงกิโลที่ 8 แล้วเนี่ยก็วิ่งต่อได้ไม่รู้สึกแบบ เมื่อยหรืออะไรนะครับ อันนี้ไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าน่าจะเกี่ยว รองเท้าก็มีส่วนรองเท้าก็มีส่วนนะครับ ดูจากความเมื่อยล้าของขา ดูจาก feeling ในการวิ่งเนี่ยต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติ 2 คู่นี้นะ กับคู่ของพี่เชา Rebel V4 คู่นั้นเนี่ย เหมาะกับคนเท้ากว้างด้วย เท้ากว้างและเท้าแบนระดับหนึ่งใส่ได้ ชอบความวิ่งสบาย นุ่มเด้งมี วิ่งสบายเท้าตลอดระยะเวลายาวๆ ไม่บีบคั้นเท้าเกินไป ไม่ต้องแบบบังคับว่าต้องลงเท้าแบบที่ยากแบบนี้เนี่ย ก็ไปคู่นั้น แต่ถ้าคู่นี้ไม่แพง แล้วถ้าใส่แล้วชอบ feeling ชอบ feeling ซิ่งได้ ตัวนี้ซิ่งได้นะครับ ซิ่งได้ดีด้วย แล้วก็ มีความเด้งสูงนะครับ upper โป่งกระชับสบายก็ไปเลือกดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนก็ไปเลือกได้ โอเค วันนี้ก็จบ week ที่ 6 สุดท้าย เดี๋ยววันจันทร์ก็จะเป็น week 5 ก่อนถึงวันแข่งนะครับ ก็เข้าสู่ตารางต่อไป วันนี้ก็จบที่ 16 กิโลเมตร long run วันนี้มาวิ่งกับ X X ก็ โหดมากวันนี้ X เขาก็วิ่งเมื่อวานวิ่ง tempo 8 กิโลมาแล้ว pace 502 นะครับ บอกให้วิ่งแค่ 520 ไปวิ่ง 502 สายอากาศดีจัดนะครับ ก็แล้วก็มาต่อวันนี้ 16 โลด้วยเนื่องจากเขาเบี้ยวผมวันพฤหัสเขาก็เลยต้องมาวิ่งเมื่อวาน แล้ววันนี้มีตาราง long run ก็เลยต้องวิ่งต่อบังคับไปในตัวนะครับ ก็ เขาก็ทำได้ดิวก็ทำได้ดิวก็มาวิ่ง tempo กับผม 8 โล แล้วก็เมื่อวานเขาวิ่ง 16 กิโล พอกันสองวันนี้ <laughs> พอกัน เหมือนกันเลยนะครับแล้วดิวก็วิ่ง 16 กิโลไปเมื่อวาน pace 5 ครึ่งมั้งโหดจัดเข้าไปอีก ก็ดีครับ ก็เป็นพัฒนาการของสองคนนะครับ ว่าซ้อมมาเป็นไงบ้าง feeling การวิ่งของเขา สอนให้เข้าใจเรื่อง ทักษะการวิ่งเบื้องต้นว่า ควรจะวิ่งแบบไหนให้มัน save แรงประหยัดแรงที่สุด แล้วเขาก็สามารถใช้แรงที่เขามีอยู่เนี่ย วิ่งออกไปได้เต็มที่นะครับเราก็จะเน้น สอนน้องๆแบบนี้ไม่ได้แบบต้องไปตั้งเป้าแบบโอ้ย ต้องเร็วจัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอาให้เขารู้จัก basic พื้นฐานก่อนว่า ถ้ามันถูกต้องถ้าวิ่งที่ถูกต้องอ่ะก็ค่อยปรับความเร็วไปเท่าที่เขาทำได้ ให้สนุกสนุกครับก็เป็นเป้าที่เราตั้งขึ้นให้มันท้าทายอ่ะเราแบบ ไม่งั้นเราก็จะวิ่งแบบอยากวิ่งอะไรก็วิ่งไปไม่ได้มีเป้าหมาย อย่างน้อยตั้งเป้าหมาย แบบที่มันท้าทายไม่ได้แบบยากมาก เพื่อให้เขาได้พยายามฝึกฝนตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ทำภารกิจไปถ้าสำเร็จก็ ก็เป็นอะไรที่เกิดความภูมิใจกับตัวเขานะครับ ว่าเขาสามารถทำได้ ต่อไปอยากตั้งเป้าเพิ่มก็มาคุยกันว่าอยากทำอะไรที่ challenge ตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองไป ก็จะประมาณนี้นะครับกับวิ่งเล่นซึ่งจริงจัง <laughs> วิ่งเล่นที่ไม่จริงที่ไม่วิ่งเล่นแล้ววิ่งจริงจังนะครับ ก็เป็น อะไรนะเป็นกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ที่วิ่งเล่นก็กำลังซ้อมให้น้องๆอยู่นะครับ ก็สนุกสนุกเราก็ทำด้วยนะครับ ผมก็ทำวิ่งตามตารางน้องนั่นแหละ เหมือนกันเราซ้อมเหมือนกันหมด ไม่ใช่แบบเคยวิ่งได้เร็วกว่านี้แล้วจะไม่ยอมมาวิ่งที่ความเร็วที่ต่ำกว่าไม่ครับ ผมก็ต้องเริ่มฝึกให้เข้าใจกระบวนการวิธีการว่าฝึกเป็นยังไง จะได้เรียนรู้ไปกับน้อง ถ้าจะสอนเขาก็ เราไม่ทำเหมือนเขาเราจะสอนเขาเขาก็ไม่เข้าใจเราก็จะอธิบายเขาไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นทำไปกับเขา <laughs> ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมก็เรียนรู้ไปกับน้องเขาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกแต่ละ week แต่ละ week ไปด้วยกัน แต่ก็มาดูกันนะ week ที่1 week สุดท้ายจะเป็นยังไงกับ 21 กิโลเมตรนะครับ วันที่ 18 สิงหาคมครับ ตอนนี้ผมไปกินกาแฟดีกว่า ไปเดี๋ยวไปร้านทัศนากาแฟกัน เฮ้ยมีนี้ขายด้วย แต่บูบู มีข้าวต้มมัดด้วยครับ 12 บาท
นี่ใหม่แล้วก็นี่ เดี๋ยวพี่ก็ยังไม่เคยต้องแกะอยู่แล้วค่ะ